ถ้าถามคุณพลอยนะครับว่าอ่า Wacoal เนี่ยสามารถจอบตอบโจทย์ทุกรูปแบบของการแต่งตัวของพลอยได้หรือเปล่าครับ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ได้หมดเลยนะคะอย่างที่พวกเราทราบๆกันเนี่ยไม่ใช่ตัวพลอยเองตอนนี้ผู้บริโภคทุกคนก็คงทราบว่าวาโก้คือชุดชั้นในอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับทั่วประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหลากหลายดีไซน์ให้กับสาวๆเรียกได้ว่าจอบตอบโจทย์ให้กับผู้หญิงในทุกๆสไตล์ไม่ว่าจะเป็นแบบการแต่งตัวแบบไหนการแต่งตัวแบบทุกแบบเพราะเสื้อผู้หญิงก็จะมีแบบเดี๋ยวเว้าตรงนู้นโชว์ตรงนี้หน่อย
ครับ
หรือว่าจะเป็นเกาะอกหรือเป็นเอ่อ
อ่า
เสื้อกล้ามเบ้าหลังลึกๆคือทุกอย่างมันมีแบบผู้หญิงแต่งตัวเนี่ยชุดชั้นในเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ
ครับ
พอๆกับชุดข้างนอกเหมือนกันก็รู้สึกดีค่ะที่
ใช่ครับ
Wacoal เขาตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ
อ่ามาที่ทางด้านของคุณแพรบ้างดีกว่านะครับ นอกจากจะแต่งหน้าได้สวยทุกวันแล้วนะครับ ตลอดเวลาเลยนะฮะแต่งตัวสวยด้วยนะครับ แล้ว Wacoal เนี่ยสามารถตอบโจทย์การแต่งตัวของคุณแพรได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้พี่พลอยได้บอกไปว่าตอบโจทย์ในเรื่องของว่าวันไหนเราไปงานเราก็จะเป็นเกาะอก
ครับ
วันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากแบบออกกำลังกายมันก็จะมีแบบสปอร์ตหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่สำหรับของแพรมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า
อ่า
full body
ครับ
ที่ใส่แล้วทำให้หุ่น firm
อ่า
ใช่ใส่แล้วหุ่นเปรียง
อ๋ออย่างวันนี้ที่แพรใส่มาที่เมื่อกี้กำลังเมาส์กันข้างหลังเนี่ยแหละค่ะ อยากให้แพรยืนโชว์นิดนึงเนาะโชว์
อ่าอ่า
ไม่ไม่ดีมั้ง
โชว์ อ้าวโชว์นิดนึงต้องโชว์ไหนๆโชว์
มั่นใจนะครับ
โชว์
อ่านี่มีหมุนโชว์ด้วย
หมุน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 นี่ ไม่จะบอกว่ามันเป็นกางเกงกระชับค่ะเป็นกระชับรูปร่างกระชับสะโพก
ครับ
แล้วก็เวลาอย่างพลอยเนี่ยก็ใส่เหมือนกันผู้หญิงสมัยนี้ควรใส่
อ่า ครับ
โดยเฉพาะเวลาใส่กระโปรงผ้ายืดที่รัดรูปร่างรัดสะโพกเนี่ยถ้าเราใส่แต่กางเกงชั้นในเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเห็นเป็นรอยขอบกางเกงใน
ครับ
หรือว่าบางทีกางเกงในมันแบบเพเยอขึ้นมาก็อาจจะเป็นดูแบบเห็นเป็นก้นด้วยเป็นรอยด้วยก็ไม่สวยงาม
อ่า ครับ
แต่ว่าใส่กางเกงตัวนี้เข้าไปแล้วจะกระชับแล้วดูก้นแบบเต่งตึงแล้วก็ยังชมบอกโอ้โหแพรสวยน่ารักดูก้นน่าจับมากอะไรอย่างเงี้ย
คือของแพรความจริงแพรไม่ได้มีปัญหาเรื่องก้นนะแพร
อ่า
อืม
มีปัญหาเรื่องแหนม
เนี่ยหน้าท้องอะ
แหนมเป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือเหมือนว่าบางครั้งเรามีห่วงยางสามชั้นของแพรก็รู้สึกว่าแบบบางครั้งบางครั้งเราใส่ชุดรัดแล้วเราเป็นแหนมอะ
แหนมนี่คือ ครับ
อ๋อเออนั่งนั่งแล้วมัน
ครับอืม
นั่งแล้วแบบอืมใช่ค่ะ
ย่นใช่ไหม
ครับ
ใช่แต่อันนี้เรียบ
ยิ่งรู้ว่าวันนี้เนี่ยต้องออกมานั่งด้วย
เป็นแหนมหรือเปล่า
นี่เรียบเรียบเลยเรียบเลยกระชับเลยสวยงามค่ะ
โอเค สวยงาม นะครับ.